สวัสดีครับ อยู่กับผมโยนะจ๊ะนะครับ กับผู้เล่น พี โอ เค ผู้เล่นฝั่งสีขาวครับ แต้มคะแนน หนึ่งพันห้าร้อยสิบสี่ พบกับผู้เล่นฝั่งสีแดงนะครับ แต้มคะแนน หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสี่ ครับ ในเกมนี้นะครับ ผู้เล่นทั้งสองฝ่ายยังขึ้นรูปหมากไม่ทันสำเร็จนะครับ ก็จะทำการบุกกันเลย สีขาวนะครับ เลือกที่จะเดินขุนขึ้นไปก่อนครับ ฝั่งสีแดงจึงทิ่มเบี้ยริม จากนั้นสีขาวทิ่มเบี้ยนะครับ เหมือนจะเดินม้าโยงขวา ผู้เล่นฝั่งสีแดงจึงไถเบี้ยริมเข้ามาอีก สีขาวทิ่มขัดเอาไว้ และสีแดงกินตัดเบี้ย สีขาวครับผมจึงใช้เม็ดกิน จากนั้นฝั่งสีแดงครับ เอาเบี้ยกินตัดเบี้ยตัวกลาง สีขาวนะครับจึงใช้ม้ากินเบี้ยนะครับ เพื่อจะไปจับเบี้ยข้างโคน ผู้เล่นฝั่งสีแดงจึงใช้ขุนขึ้นมาผูก สีขาวจึงปูสามเบี้ยที่ปีกซ้าย ฝั่งสีแดงทิ่มเบี้ยลงมา สีขาวจึงถอยม้าลงมานะครับ หวังว่าจะจับกินสอง ผู้เล่นฝั่งสีแดงจึงกินหนีเข้ามาเลยครับผม ฝั่งสีขาวจึงใช้โคนนะครับ กินตอบกลับไป และสีแดงก็เดินโคนมาชวนแลกอีกทีครับ ฝั่งสีขาวครับผมก็กินโคนตัวนี้ จากนั้นสีแดงใช้เบี้ยนะครับ กินโคนสีขาวกลับ สีขาวครับทำการเดินโคนที่ยังเหลืออีกหนึ่งตาครับผม ผู้เล่นฝั่งสีแดงก็เอาโคนเข้ามาเตรียมตั้งรับเช่นกัน สีขาวทิ่มเบี้ย สีแดงขึ้นเป็นม้าเทียม สีขาวจึงขยายม้าไปทางปีกซ้าย ส่วนผู้เล่นฝั่งสีแดงเอาเม็ดต่อเม็ด สีขาวจึงใช้เบี้ยกินเม็ดครับ ส่วนสีแดงก็ใช้เบี้ยกินเบี้ยกลับมา ทำให้หน้าขุนสีแดงนะครับผมเปิดโล่งขึ้น สีขาวจึงทำการขยับม้านะครับ มาผูกเม็ด ฝั่งสีแดงเดินเรือมาจับม้า ม้าขาวครับถอยลงล่าง สีแดงตามเอาเรือมากด สีขาวครับทำการขยับขุนหลบทางขวา ฝั่งสีแดงขยายม้ามานะครับ กะจะเข้ามาตีรุก สีขาวจึงทิ่มเบี้ยริมครับ เป็นเบี้ยคู่ ส่วนสีแดงเอาเรือกดขุน สีขาวทิ่มเบี้ยริมอีกทีครับผม หวังว่าจะทำลายขึ้นไปใช้เรือได้ แต่สีแดงครับทิ่มเบี้ยไล่ม้า สีขาวจึงกินเบี้ยหงายรุกเข้าไปก่อนครับ สีแดงใช้ม้ากิน สีขาวครับทำการขยับม้าขึ้นไปด้านบน ฝั่งสีแดงครับหงายเบี้ย สีขาวจึงเดินม้าจับเรือครับ สีแดงเอาเรือมาจับม้า ม้าขาวนะครับยอมแลกโคนนะครับในตานี้ สีแดงครับใช้ขุนกินม้าโต้ตอบกลับ จากตรงนี้ขออนุญาตปิดเสียงในคลิปนะครับ เพราะฝนตกหนักมาก ต่อมาครับ สีขาวได้เอาเรือนะครับผมกินเบี้ยคว่ำริมกระดานครับ ฝั่งสีแดงทำการขยับขุนผูกม้าไว้ สีขาวจึงทำการขยับม้าครับ ส่วนสีแดงใช้เบี้ยกินเม็ด จากนั้นสีขาวเดินม้าขึ้นไปผูกเรือครับผม ฝั่งสีแดงถอยเบี้ยหงายมาไล่ม้า และเป็นการเปิดรุกด้วย ตานี้สีขาวนะครับต้องจับขุนหลบ สีแดงจึงเลือกกินโคน สีขาวจึงใช้เรือตีรุกครับ ผู้เล่นฝั่งสีแดงจึงทำการขยับขุนชิดม้า สีขาวเดินม้าไปริมกระดานนะครับ จะ support ให้เรือรุกขุน แต่ว่าผู้เล่นฝั่งสีแดงครับผม เอาม้าเดินเข้าไป สีขาวจึงเปลี่ยนแผนนะครับ เอาเรือไปจับม้าตัวซ้าย ม้าครับผมโดดเข้ามา สีขาวจึงดึงม้ากลับนะครับ ฝั่งสีแดงยึดครองด้านขวา สีขาวนะครับผมจึงเดินม้าไปจับเรือตัวซ้ายครับ แต่ผู้เล่นฝั่งสีแดงเดินม้าเข้ามาตีรุกขุนซะก่อน ขุนขาวครับจึงทำการหลบมาอยู่ระหว่างคอม้าครับผม ผู้เล่นฝั่งสีแดงตีม้ารุกไปอีกทีครับ ทำให้ผู้เล่นฝั่งสีขาวต้องขยับขึ้นมาชิดม้าด้านบน และสีแดงครับตีรุกจน